สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ้าพี่น้องจ้ะเตรียมตัวแล้วได้เลยจ้ะ ออเดอร์เขานะคะ ออเดอร์เขาเขาจะไปตามล่าหาออเดอร์ให้เพิ่นนะคะเนาะ รอบนี้ก็จะเป็นเห็ดคือเก่าค่ะ คือรอบแรกเนาะจะเป็นพวกเห็ดดินต่างๆเนาะค่ะพวกแคมลาต่างๆเนาะจ้ะเนาะแต่บ่เอาแคมลาที่ว่ามีรสชาติเผ็ดนะคะเผ็ดนิดหน่อยได้จ้ะแต่ว่าห้ามเผ็ดหลายเนาะค่ะแล้วก็จะตามล่าหาเห็ดมันปูดอกเล็กนำค่ะ นะคะคือเพิ่นต้องการจำนวนหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็เห็ดมันปูดอกใหญ่แต่เพิ่นเอาคือกันค่ะแต่เอาบ่หลายเนาะเอาเด้อเพิ่มให้เพิ่นให้มันได้ครบตามที่เพิ่นรีดมาให้เฮาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ตีก็เป็นไงจะไปป่าแถวๆบ้านนี่ก่อนนะคะเพราะมื้อนี้ลูกไป เอ่อ เขาเจ้ามีโรงเรียนเขาเจ้าพาไป กิจกรรมนอกสถานที่เนาะค่ะเนาะก็ต้องมารับเพิ่นเร็วแน่เนาะค่ะเนาะตีก็สิไปแถวๆหมู่บ้านนะคะไปเลาะเบิ่งเพราะว่าหมู่พ่อใหญ่เลาบอกว่า หม้องที่เราเคยเก็บนะคะมันจะมีเห็ดแตรขาส้มเนาะค่ะเนาะตีจะลองไปเบิ่งคือกันค่ะ โอเคค่ะจะได้ไปรอลุ้นกันกับตีเนาะจ้ะเนาะว่าตีจะได้ตามที่เพิ่นเรียกนี่มานี่บ่เนาะค่ะเนาะเป็นเห็ดดินเห็ดต่างๆเนาะจ้ะเนาะ
มาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง มาถึงแล้วก็เจอแล้วจ้าป้าดเห็ดดำไหม มึงเห็ดอัน อันนี้เถาแล้วฮะ อะไรยอน เห็ดดำเยอะ เด้งนะ อืม ฝนตกมากับฝนจ้ะมื้อนี้ ระวังบ่สบายเด้อยอนเอ้ย เห็นจามอยู่จ้ะ แต่บ่เป็นหยังดอกช่วงนี้เราบ่ได้รักษาตัวแล้ว เราแค่รอ อันนี้ซื่อๆจ้ะ บ่ได้เข้ารักษาตัวแล้วบ่ได้ให้คีโมนะคะตอนนี้ก็เลย เป็นหวัดบ่เป็นหยังจ้ะ แต่บ่เป็นจะดีกว่าเนาะ <laughs> มันมันปู ฝนฝน สามีมาตัดขาออกอย่างดีจ้ะยัง บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกฟ้าวเก็บฟ้าวไป ไปทำตัดขาอยู่บ้านเก่า กันจ้ะ โอเค หืม จำละ ที่เขาต้องการ รอบแรกเอาไปโอ้ยข้าเจ้าดีใจค่ะ รอบนี้ขออีกอาจารย์ว่า ขอแคมละอีก ขอเห็ดดินอีกแต่โอ้ยบ่มาบ่มา ขาบ่มาจ้ะ โอ้นี่ ฝนตก โอ้นี่หลายดอกอยู่ว่ะ หลายดอกอยู่จ้ะนี่ ตัดเอาเลยจ้ะ ไม่อีกบ่ เห็ดนางไก่จ้ะ เห็ดนางไก่เจ้าก็เอาหลายค่ะพี่น้อง ฮัลโหล ฮะ โอเค สิมาตามล่าหาเห็ดสมขาสมให้เขาจ้ะ เห็ดอันนี้หลายจ้ะ มันปูจ้ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้ เละแล้วค่ะ เจ็บแล้วย้อนเก็บ
Mm.
เก็บเก็บ
Bit
อย่าเวทปิดก่อน ให้พี่เก็บจ้ะเจออุ้ยนี่เห็นนางไก่ตรงนี้จ้ะ นางไก่ก่อน นางไก่ก่อน อะไรมาเก็บกองไว้นี่เนาะ หึ <laughs> อะไรมาเก็บกองไว้นี่จ้ะ กองไว้ก็เอาไปแล้ว อันนี้บ่ได้นี่ได้บ่ ได้จ้ะ ไป จะเห็นหนังอัน เห็นขั้นทะเลนอยู่ตรงนี้จ้ะ เรื่องนี้ใช่ละ ขีเนี่ยมาเห็นอยู่ไหม นี่เด้นี่เด้ เห็ดดำก็หลายหลายพี่น้อง ดีนะมีดอกหน่อยน้ำจ้ะ อันนี้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ที่บ่เอาเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เนี่ยรอบนี้เขาเจ้าก็จะได้ดอกน้อย เพิ่มอีกจ้ะ รอบนั้นเอาไปมัน มันงามเนาะ แต่มันก็สิหายากแน่ค่ะ โอ้ยเละหมดแล้ว ที่ก็สิเลือกเอา โอ้ย ตัวต่อไป เละเละ เห็ดขางงามๆจ้ะมองดู ยอดดีเลย ใครอยู่วะถ้าเจ้าบ่มาล่าสัตว์ป่านี่จ้ะ มันก็เลยมาเก็บได้อยู่ แต่เราก็ต้องใส่เสื้อกันสะท้อนแสงมา เตรียมไว้จ้ะ เสียงแกะ อ่าเห็ดดำต้องเห็ดดำจ้ะ ที่บ่ใส่ถุงมือเพราะว่ายามเก็บเห็ดดำนะคะมันใส่ถุงมือแล้วมันอันนี้ กันทะเลนเหรอ จะมักมันบ่ถนัดจ้ะ อย่าเต็มเลยค่ะ มีแต่เห็ดดำเนาะ จะเห็ดดำเท่านั้นเลยจ้ะ ปะกอยยังไม่ได้ตอบรับออเดอร์ตีอยู่จ้ะ บ่ฮู้ว่าเราไปเก็บให้ได้บ่ เพราะมันต้องส่งวันอังคารเอ้ยส่งวันพุธแล้วแหม แต่แม่นเราหาให้บ่ได้ติก็สิ ตะเวนหากันสองคน ผัวเมียจ้ะ ออเดอร์สี่สิบห้าโลจ้ะ เก็บได้อยู่สองคน มันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ
แต่ว่าเห็ดดำมันเก็บมันจะเสียเวลาแน่จ้ะเพราะว่ามัน มันบ่ค่อยได้กิโลน้ำหนักมันบ่ค่อยได้ เก็บตะกร้านี่ก็ได้ประมาณ สามกิโลเต็มเนี่ย เพื่อคัดออกได้ อืม นี่เด็กเละปะนี่ เด็กเละจ้ะ เละก็บ่เอาเนาะ เอาหมดที่มันมาเละ แต่ปลาท่านนี่ดอกน้อยเนาะจ้ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ไปต่อกันจ้ะที่พอเห็นทางไกลจ้ะ โอ้ยเห็ดดำนี่ มองไหนมองนั่นเลยจ้ะ หลายคัก เสียงเสียตี ตีปงเลงปงเลงอยู่พี่น้องเอา เนี่ย รุดไม้รุดมือดีแท้ดอก มันลื่นขาตัวนี้ ขาเห็ดตัวนี้มันลื่นจ้ะ ตัดวิดีโอเนี่ย เห็ดมันปูจ้ะ อันนี้บ่ได้แล้วเด้อ บ่ได้กันจ้ะ อันไหนเอาไปได้ที่เอาไปเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้คือบ่ได้คือปล่อยผ่านเลยจ้ะ บ่ได้ ที่ป้า ป้าก้อยโทรมา แกทำงานจ้ะ ที่ส่งออเดอร์ให้แก แกบอกว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าฝนก็ตก แกก็ไม่มีรถด้วย แกทำงานตอนเช้าด้วยค่ะ เรื่องของเรื่องน่ะ เฮ็ดงานเช้า สิมานำตีกับบ่ได้ค่ะเพราะตีก็ออกแต่เช้าคือกันเพราะว่า ยานบ่ทันออเดอร์เขาเจ้า ยานเขาเจ้าล่าสัตว์ค่ะตอนนี้ ตีก็เลยบอกแล้วว่า ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตีบางเสีย ตีก็ต้องหาออเดอร์ใส่ให้เราใส่ให้เพิ่นจ้ะ ถึงว่าเนาะ แล้วก็ห่วงงานห่วง ออเดอร์ห่วงคลิป มันก็แยกร่างบ่ได้นี่ติล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนมันก็ตกน้ำแหละค่ะช่วงนี้ล่า ล่าสัตว์ด้วย บางจุดตีก็ถ่ายบางจุดก็บ่ได้ถ่ายด้วยจ้ะ บ่เห็นเห็ดอันนี้เนาะ หมู่คุณยายว่ามันอยู่แถวนี้ล่ะ ได้มาเก็บกองไว้นี่ ก็ดีแท้ ตกจักเปอร์เซ็นต์บ่จ้ะมื้อนี้ฝนก็ได้ ป่านี้มีทั้งดำมีทั้ง เหลืองจ้ะ เห็ดแต่ดำขาสมนั้นจะมักอยู่ หม้องที่มันมีหญ้าพุ่นแหละติว่า หยุดแหน่เด้อฝนเอ้ย ได้เก็บเห็ดแหน่จ้ะ อันนี้เลยจ้ะ กินข้าวมาอิ่มๆ เห็ดอัน เห็ดทานมันแตกมันเน่าจ้ะ แค่นี้เลย เห็ด เห็ดหนังไก่ โอ้ยหนังไก่ลายแท้ นี่ค่ะหนังไก่ เห็ดหนังไก่ขาวจ้ะอันนี้ มันจะมีไก่เหลืองกับไก่ขาว อือหือ เละก็มีจ้ะ ตามเลยจ้ะ นี่ก็เงียบแต่เนาะฝนตกแห้งแล้ว เสียงอย่างเงี้ย ไปต่อจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะพี่น้อง ทั้งในไทยทั้งบริไทยจ้ะ โทรหาพ่อใหญ่ เราอยู่ใส่ งามอยู่จ้ะ ดอกใหญ่ดีเนาะ ป้าดคือหลายแท้พี่น้อง เจ๊จ้ะ เริ่มหอบแล้วจ้ะ เอ๊ะแถวนี้มีบ้านคนหรือว่ามีบ้านพักร้อนเนาะ เสียงเขาเจ้าตีหยังบ่จ้ะ โอเคเดี๋ยวจบคลิปกันนะคะโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ฝนตกแห้งแล้วคลิปนี้ที่ก็จบแค่นี้เนาะค่ะเนาะได้เต็มตะกร้าใหญ่แล้วจ้ะ พรคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาติดตามรับชม แล้วก็บ่ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตีนะคะเนาะ คลิปวิดีโอนี้ตีลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย